โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบ่นนะครับ เรื่องที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเพราะว่าเกมฟีฟ่ามันเล่นไม่ได้ครับ ผมก็อยากแคสเกมอื่นนะครับ แต่ว่าก็อยากเล่นฟีฟ่ามากกว่าครับ แต่ว่ามันก็เล่นไม่ได้ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเปิดไปเข้าไปให้ดูครับ ผมก็สองวันแล้วครับที่มันเล่นไม่ได้มันเป็นอะไรนี่แหละครับ มันบอกว่าให้เข้าไปใน helpea ดอท คอม ครับ ผมก็เคยเข้าไปแล้วครับ ก็กดมันทุกอย่างเลยครับ แต่มันก็กดไม่ มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเกิดใครรู้วิธีแก้ไขก็บอกกันด้วยนะครับ นี่ครับมันขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดใครมีวิธีแก้ไขก็บอกได้นะครับ โอเค ก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ